เมื่อฝรั่งตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเวลาไปถ่ายอะไรที่เมืองไทย ผู้คนมักจะ present ว่าเมืองไทยยังไม่ค่อยมีความทันสมัย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความทันสมัยมากๆเลย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในมุมของฝรั่งเองครับก็มองแตกต่างกันนะครับ บางส่วนก็มองว่ามันเป็นภาพที่คุ้นชินในมุมมองของใครหลาย ๆ คนที่มองไปที่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าจะต้องมีการพัฒนาที่น้อยกว่า ดังนั้นถ้าไปนำเสนอภาพตัวเมืองความศรีวิไลความทันสมัยออกมาเลย คือบรรยากาศแบบนั้นถ้าสมมติว่าไปถ่ายภาพยนตร์ไปถ่ายโฆษณาถ่ายออกมายังไงมันก็ไม่ดูเหมือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่คอมเมนต์อีกบางส่วนนะครับก็บอกว่าแต่กรุงเทพเองน่ะมีความทันสมัยที่สามารถ present ความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองได้แล้ว คือถ้าคุณไปถ่ายที่กรุงเทพ คุณสามารถถ่ายความเป็น local ในแบบท้องถิ่น ถ่ายวัดวาอารามขณะเดียวกันก็เห็นภาพของตึกสูงที่อยู่ในโซนเดียวกันได้ แต่จะเห็นได้ว่าเวลาไปถ่ายทำที่เมืองไทยจะพยายาม present ให้มันไม่เห็นความทันสมัยเข้าไว้ รถไฟฟ้านี่ตัดออกไปได้เลย ซึ่งในความคิดเห็นของคนนี้นะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นนะฮะว่า ผมเองก็เข้าใจผิดด้วยว่าผมไม่รู้เลยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าในตัวเมือง คือก่อนที่ผมจะไปถึงที่เมืองไทยมันทำให้ผมเข้าใจว่าไปที่นั่นนะผมตั้งใจจะไปเจอกับรถตุ๊กๆเลย คือต้องเป็นการเดินทางด้วยรถตุ๊กๆในชีวิตประจำวันเท่านั้น ออกจากโรงแรมออกจากที่พักมาขึ้นรถตุ๊กๆไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เลย แต่ที่ไหนได้พวกเขามีรถไฟฟ้าใช้งานและมันทันสมัยกว่าเมืองของผมซะอีก ขณะที่ความเห็นในอีกมุมมองนะครับก็บอกว่า ประเด็นคือในส่วนที่ทันสมัยมากๆของกรุงเทพถ่ายออกมาแล้วมันดูไม่เหมือนกรุงเทพละสิ อย่างเช่นถ้าผมต้องการจะไปเก็บภาพของกรุงเทพ ผมต้องไปเก็บภาพของตลาดน้ำการเดินทางล่องเรือหรือไม่ก็เป็นย่านสตรีทฟู้ดที่ยังเป็นธรรมดาทั่วๆไปอยู่ที่ทำให้เข้าถึงความเป็นท้องถิ่นอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันผมคิดว่าผมทราบดีนะว่า การทานสตรีทฟู้ดในเมืองไทยพวกเขามี food court ที่ทันสมัยมากๆ มีสถานที่ขายอาหารที่เป็นระเบียบสะอาด แต่ก็นะผมคิดว่าถ้าจะไปกินแบบนั้นหรือไปถ่ายภาพแบบนั้น ที่สิงคโปร์ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นตัวอย่างง่ายๆในกรณีของผมเอง ถ้าผมต้องการไปถ่ายรูปที่แบงคอกผมจะไปที่ร้านอาหารริมทางที่เป็นริมทางริมถนนจริงๆเลย และพวกเขาต้องขายกันริมทางแบบนั้น ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้นั้นหายไป และพอผมถ่ายภาพออกมานั่นน่ะมาแสดงให้เห็นว่าผมมาถึงกรุงเทพแล้วจริง ๆ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนถกเถียงกันเล็กน้อยนะฮะเขาก็บอกนะครับว่า แต่สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าคุณคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในเมืองของคุณ อย่างเช่น ถ้าคุณอยู่ที่เมืองไหนสักแห่งในยุโรปแล้วมีคนขายของข้างทางริมทาง แล้วก็นั่งทานอาหารกันอยู่อย่างนั้นเต็มบ้านเต็มเมือง ฟุตบาททางเท้าก็ไม่สามารถเดินได้ กลายเป็นที่ตั้งร้านขายของแทน แล้วคุณก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างถนน คุณคงไม่ชอบสิ่งนั้นในเมืองของคุณแน่ๆ แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่านั่นเป็นเพราะว่าคุณมาในฐานะนักท่องเที่ยวเฉยๆ ไอ้สิ่งที่มันดูแปลกตา และดูพัฒนาน้อยๆนะมันก็เลยเป็นอะไรที่ดึงดูดความสนใจของคุณได้นั่นเอง แต่พอเมืองไทย present ในส่วนที่ทันสมัยคุณกลับไม่ได้สนใจ ทั้งที่บางทีโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างมันมากกว่าเมืองของคุณ แต่คุณก็ดันไปสนใจสิ่งที่มันเป็นส่วนที่ยังไม่มีการพัฒนามากกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็ให้ความเห็นว่า แต่ผมมีความเชื่อนะว่าถ้าไทย present หรือแม้แต่ใครก็ตามไปถ่ายที่เมืองไทยแล้วก็ present ทางด้านความทันสมัยของไทย ยังไงมันก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนได้อย่างแน่นอน คือผมจำได้ดีเลยเวลาไปถึงกรุงเทพ กรุงเทพนั้นมีส่วนที่ดูทันสมัยมากๆ ล้ำหน้ามากกว่าหลายๆเมืองเล็กๆในยุโรปมากเลย แต่ขณะเดียวกันพวกเขายังมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้นถ้า present ในแง่ของความทันสมัยของตัวเมือง ควบคู่ไปกับความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเมืองไปด้วย ดูยังไงมันก็เป็นกรุงเทพมหานคร และดูยังไงก็เป็นประเทศไทยได้เหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือผมเชื่อว่าในมุมมองของคนที่เข้ามาถ่ายทำนะ พวกเขามองว่าต้องถ่ายอะไรที่มันดูแตกต่างจากโลกที่พวกเขาอยู่ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงตัวเมืองของไทยนะพัฒนามากๆแล้ว แต่การไปถ่ายทำหรือให้เห็นภาพบรรยากาศที่เหมือนย้อนยุคหรือไม่ก็ไม่ทันสมัยเลยอะไรแบบนั้นน่ะ มันดูเป็นอะไรที่จะดึงดูดใจผู้คนให้รับชมได้มากกว่า เผลอๆผมคิดว่าชาวตะวันตกบางคนอาจจะรับไม่ได้ซะด้วยซ้ำกับการที่เห็นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พัฒนาได้มากกว่าเมืองของพวกเขาไปแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อของคนจำนวนมากมากกว่าที่พวกเขาเข้าใจผิดไม่ใช่รับไม่ได้หรอกนะ คือเวลาที่คนมองมาประเทศในเอเชีย ถ้าไม่ใช่ประเทศที่มีชื่อเสียงมากๆ ก็จะมีความรู้สึกโดยพื้นฐานอยู่แล้วว่า เป็นเมืองที่มีราคาถูกกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยเงินน้อยนิดก็สามารถอยู่ได้สบายๆ ทีนี้ก็เลยไปเกิดความเข้าใจว่าพอเป็นเมืองที่ใช้เงินน้อยกว่า ค่าครองชีพถูกกว่า ก็ต้องเป็นเมืองที่พัฒนาน้อยกว่า แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้พอเป็นเรื่องของสื่อโฆษณาหรือในภาพยนตร์ ก็เลยต้อง present ว่าเวลาตัวละครบินไปที่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะต้อง present ว่าไปถึงแล้วก็เห็นภาพบรรยากาศของความยากจน ความไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากนัก แน่นอนว่าสิ่งที่พวกคุณพูดมาว่าถ้า present ในมุมของทันสมัยของประเทศไทย ก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนได้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามในมุมมองของคนที่ไม่เคยไปถึงเมืองไทย พวกเขายังมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ว่าไปที่เมืองไทย บางคนยังเผลอเข้าใจซะด้วยซ้ำจากการที่เห็นในภาพยนตร์ พวกเขาอาจจะเห็นบรรยากาศของการขี่ช้างนั่นคือสิ่งที่คาดหวังแรกๆเมื่อพูดถึงประเทศไทย อย่างไรก็ตามมันก็เป็นในมุมมองของความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าความทันสมัยของตัวเมือง มันไม่ได้อยู่ที่การเดินทางที่ทันสมัยแบบที่เห็นในกรุงเทพอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งถนนหนทางตึกรามบ้านช่องที่ทันสมัย แน่นอนสิ่งเหล่านี้นะกรุงเทพมีเรียกว่าไม่ขาดเลยทีเดียว แต่ผมคิดว่าโดยเฉลี่ยในมุมมองของผู้คนเวลามองมาที่ประเทศไทย แน่นอนว่าสื่อภาพยนตร์ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น หรือว่าโฆษณาเองทำไมถึงต้อง present ให้มันไม่ได้ดูทันสมัยอะไรมากมาย เพราะมันรวมไปถึงส่วนอื่นๆของประเทศด้วยต่างหาก ทีนี้คุณภาพชีวิตคุณไปเทียบกับเมืองต่างๆในยุโรปดูก็ได้ หลายๆเมืองไม่ได้มีตึกเกิน สามสี่ ชั้นซะเลยซ้ำ แต่ทำไมถึงเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าได้ นั่นคือภาพจำของตัวเมือง สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่คือภาพจำของตัวเมืองหรือบริบทของทั้งประเทศ มันเป็นภาพจำแบบนั้น เพราะฉะนั้นในมุมมองของการไปถ่ายทำเอง การสื่อให้เห็นถึงภาพจำอย่างนั้นจริงๆ มันก็เป็นส่วนที่จะต้องเอามาใส่ในรายละเอียดไม่ใช่เหรอ ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า แต่ประเด็นก็คือพวกเขาใส่ภาพจำที่มันเกินความเป็นจริงไปมากกว่านั้นสักหน่อย ผมสังเกตมาหลายเรื่องและภาพยนตร์หรือแม้แต่โฆษณาเอง ผมสังเกตเวลาที่ตัวละครใดๆก็ตามมาที่เมืองไทย พวกเขาจะไปอยู่ที่โรงแรมที่ไหนสักที่ที่มันดูแบบว่าห้องไม่เก็บเสียงเสียงดังอยู่ตลอดเวลา มีผู้คนโหวกเวกโวยวายหรือไม่ก็ห้องที่ดูไม่ค่อยสะอาดสะอ้านอะไรมากนัก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยสิต่อให้คนไปหาที่พักที่ราคาถูกสุดๆหรือราคามาตรฐานทั่วๆไป ผมบอกได้เลยว่าห้องพักในประเทศไทยนั้นสะอาดมาก โรงแรมที่คุณได้รับมันดีกว่าโรงแรมในหลายๆประเทศที่มันแพงกว่านั้น คือถ้าเป็นแบบนี้นะถ้านำเสนอตามความเป็นจริง ผมคิดว่ามันก็คงไม่มีปัญหาอะไรใดๆ แต่เรื่องของสื่อเองนี่แหละมันทำให้นักท่องเที่ยวจากตะวันตกหลายๆคนผมบอกเลยว่าหลายๆคนเข้าใจผิดมากๆ บางคนเตรียมตัวเตรียมใจมาที่ประเทศไทยยังกับจะไปผจญภัยอะไรยังไงอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงพวกเขาน่ะสบายกว่าที่คาดเอาไว้เยอะมากเลย แต่บางคนน่ะไปติดภาพจำนะว่าจะไปที่ประเทศไทย อาจจะได้อยู่โรงแรมที่มันไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องปรับอากาศ และอยู่ในห้องที่ร้อนอบอ้าว พวกเขาจึงเตรียมตัวที่จะรับกับการผจญภัยแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น คือถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันคงไม่ใช่ชีวิตเรากับสวรรค์แน่ๆ ผมคิดว่ามันอาจจะตรงกันข้ามกันเลย แต่พอมาถึงเมืองไทยทุกๆคนจะรู้ดีว่าหลายๆสิ่งที่มันแพงมากๆในยุโรปกลับกลายเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้ในราคาประหยัดไปหมด ขณะที่คอมเมนต์ของคนที่โต้แย้งนะครับก็ยังบอกอยู่นะครับว่า คุณต้องไปดูในเรื่องปัจจัยอื่นๆเกี่ยวกับสวัสดิการสังคมการเข้าถึงของระบบสวัสดิการอะไรต่างๆของผู้คนจะดีกว่า แน่นอนว่าสิ่งที่คุณพูดมานั้นที่เมืองไทยนะมีทุกอย่างเหมือนในยุโรปหมดเลย แต่ความเป็นจริงมันมีอยู่ว่าคุณต้องดูในระดับรายได้ทั่วๆไปของผู้คนทั่วๆไปในประเทศ คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าถ้าสมมติคุณมีระดับรายได้เท่าคนในท้องถิ่น แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีได้ เพราะฉะนั้นภาพของความยากลำบากที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนที่นั่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในที่พักอาศัยที่แออัดไม่ได้มีความสะอาดสะอ้านอะไรมากนัก สิ่งที่สื่อต่างๆ present มันเป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นจริงอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาบอกว่า แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณมาในฐานะชาวตะวันตกมาจากประเทศใดๆก็ตามในยุโรปหรือแม้แต่มาจากสหรัฐอเมริกา แล้วไปที่ประเทศไทย คุณไม่ได้สัมผัส moment แบบนั้นแน่นอน ผมไม่ได้ปฏิเสธนะว่าคนที่ยากจนที่เมืองไทยก็อยู่ในที่พักอาศัยที่มันไม่ค่อยดีมากนัก แต่ถ้าคุณไปในฐานะของคนที่มาจากประเทศที่ร่ำรวยกว่า มันไม่มีโอกาสเลยที่คุณจะไปอยู่ในห้องพักที่สุดแสนจะแออัด แล้วก็ต้องหารกันอยู่หลายคน อะไรแบบในโฆษณาบางเรื่องที่ถ่ายทำออกมาแบบนั้น เผลอๆคุณจะได้อยู่ในที่พักที่มันดีกว่าในประเทศของคุณ มีเครื่องปรับอากาศอย่างดีพร้อมพนักงานให้บริการต้อนรับคุณอย่างกับว่าเป็นโรงแรมราคาแพงทั้งที่คุณจ่ายถูกกว่าประเทศของคุณถึง สามถึงสี่ เท่าเลย ประเด็นก็คือคุณมาในฐานะนักท่องเที่ยว มันไม่มีทางที่จะไปเจอกับความยากลำบากอะไรเลย คือถ้าเป็นประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นอาจจะใช่อยู่บ้าง แต่สำหรับประเทศไทยณตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เอาแค่การเดินทางออกจากสนามบินไปด้วยรถไฟใต้ดินนี้ก็เป็นอะไรที่มันเวอร์วังมากๆแล้ว ผมก็ไม่เห็นว่าสนามบินในยุโรปทุกๆแห่งจะมีอะไรแบบนั้นน่ะนะ ขณะที่คอมเมนต์หลักของอีกคนนะครับ ก็บอกว่า กรุงเทพมหานครไม่ใช่แค่ล้ำหน้า แต่ผมเชื่อว่าล้ำหน้ากว่าหลายๆเมืองเด่นๆที่อยู่ในยุโรปเลย ยกเว้นก็แต่เมืองที่เป็นศูนย์กลางก็เท่านั้นแหละ เขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าดูได้จากโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ผมลองเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าเดินทางใต้ดิน และก็ยังมีการเดินทางด้วยอื่นๆอีก สิ่งที่ผมเจอระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โต คือก็ต้องบอกว่าใหญ่โตกว่าหลายๆเมืองในยุโรป และในยุโรปนี่ออกไปในทางที่แบบซบเซาซะด้วยซ้ำสำหรับห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าในยุโรปไม่ได้เข้าใกล้กับความทันสมัยของห้างในไทยเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่ามันเป็นทิศทางการเติบโตของธุรกิจที่แตกต่างต่างหาก คือในประเทศไทยหรือหลายๆประเทศในเอเชียที่อยู่ในสภาพภูมิอากาศร้อน บอกได้เลยว่าห้างสรรพสินค้านั้นยังสามารถไปต่อได้ พวกเขาจึงพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความหลากหลายเอง ในด้านของการตกแต่งการดีไซน์ มันก็เลยทำให้ห้างของไทยนั้นดูมีความทันสมัยมากกว่าทางฝั่งยุโรป อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่านั่นเป็นความนิยมที่แตกต่างเท่านั้น ไม่ใช่ว่ายุโรปจะทำไม่ได้นะ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมในประเทศไทยถึงดูมีตึกสูงที่ทันสมัยมากกว่า ผมไม่ต้องไปเปรียบเทียบที่ไหนไกลนะ เปรียบเทียบกับที่อังกฤษก็ได้ จะเห็นได้ว่าในอังกฤษเมืองบางแห่งก็ทันสมัยนะ แต่ถ้าว่าพวกเขาไม่ได้มีตึกที่สูงแบบกรุงเทพเลย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคุณก็ต้องไปดูที่จำนวนประชากรด้วย คือเมืองไหนที่จำนวนประชากรเยอะหนาแน่นน่ะ มันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นตึกสูงได้มากกว่า อย่างในสหรัฐอเมริกานิวยอร์กนั่นน่ะเป็นเหมือนสถานที่รวมตึกสูงไว้มากมาย แต่ถ้าหากมองดูดีๆ นิวยอร์กน่ะพื้นที่น่ะน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับพื้นที่ในเมืองอื่นๆ ดังนั้นการเกิดขึ้นของตึกสูงจึงมีความเป็นไปได้มากกว่า เพราะมันคือการพัฒนาในแนวตั้ง อย่างนี้เมืองหลายๆแห่งของจีนก็คงพัฒนามากกว่าหลายๆเมืองในยุโรปไปแล้วนะสิ เพราะว่าตึกสูงก็เกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ในความเป็นจริงก็คือเพราะประชากรเยอะ ก็เลยทำให้ต้องพัฒนาตึกสูงเข้าไว้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมไม่รู้สึกว่ากรุงเทพมหานคร และก็พื้นที่ต่างๆของประเทศไทยจะประชากรเยอะเลยนะ สิ่งที่เห็นก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ากรุงเทพเป็นศูนย์รวมทางด้านเศรษฐกิจ ตึกสูงก็เลยเกิดขึ้นเยอะ ผู้คนอาจจะมาอยู่ที่นี่กัน แต่เอาจริงๆผมเห็นหลายๆเมืองประชากรเยอะกว่านี้มากเลย แต่ว่าตึกสูงก็ไม่เห็นว่ามันจะเยอะกว่ากรุงเทพ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าภาพลักษณ์ที่ฉายออกมาให้เห็นถึงความไม่ทันสมัยของไทยนั้น มันสร้างความเข้าใจผิดกับนักเดินทางที่ยังไม่เคยไปถึงเป็นอย่างมากเลย ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าใจแบบนั้น ผมมีความเข้าใจผิดนี้จากการที่ไปเห็นภาพของประเทศไทยผ่านภาพยนตร์ รวมไปถึงเวลาที่เราดูสารคดีก็ตาม จะเห็นได้เลยว่าเวลาเห็นภาพเกี่ยวกับเมืองไทยเราก็จะเห็นวัฒนธรรม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปถ่ายที่ตรงไหนของประเทศ พอไปถึงที่กรุงเทพเราไม่เจอสิ่งเหล่านั้นที่เป็นแบบนั้นเลย ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเราจะต้องไปที่ไหน ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามกลับนะครับว่าวัฒนธรรมที่คุณหมายถึงนี้คืออะไร คือวัฒนธรรมบางอย่างมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จัดขึ้นภายในบางส่วนของประเทศเท่านั้น นั่นก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่สามารถเห็นได้เวลาที่คุณไปถึงที่ประเทศไทย อย่างผมชอบเทศกาลหนึ่งที่จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ เขาก็ใช้คำว่าทางตอนเหนือมานะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยต่างชาติคนนี้นะครับก็เล่าต่อว่าเขาไปเห็นภาพสิ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างที่อยู่เมืองเลยนะฮะ เขาก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดเล็กๆแห่งนั้น และก็ได้ไปสัมผัสในช่วงเวลาดังกล่าว และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอเทศกาลแบบนั้นอีกเลย และไม่ได้มีอยู่ทั่วประเทศไทยด้วย บางเทศกาลคุณอาจจะต้องศึกษาหาข้อมูล ว่าพวกเขาจัดขึ้นในช่วงเวลาไหน มันไม่ได้มีอยู่ทั่วประเทศหรอกนะ ยกเว้นก็แต่เทศกาลสงกรานต์ที่คุณจะสามารถสัมผัสกับความเป็นเทศกาลสัตว์น้ำของประเทศไทยได้ ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของประเทศก็ตาม ว่าแต่เข้ามาในช่วงกลางเดือนเมษา คุณก็จะเจอกับประสบการณ์แบบนั้น แบบที่เห็นตรงปกเป๊ะๆเลย คอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยมันทำให้หลายคนเข้าใจผิด แต่ในภาคของการทำภาพยนตร์ในการทำสื่อสารคดีอะไรต่างๆ โฆษณาเอง แต่ผมก็เข้าใจได้นะว่านั่นคือเหตุผล พวกเขาก็เล่นกับความเข้าใจผิดแบบนั้นต่อไป บางครั้งมันหนักถึงขั้นที่ว่าหลายๆคนยังเข้าใจว่าในประเทศไทยยังมีการใช้ช้าง ในการดำเนินชีวิตอย่างกว้างขวางอยู่แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันแคบมากๆเลยที่คนจะมีช้างอยู่ประจำบ้านอะไรแบบนั้น และผมก็พบว่าช้างนั้นเป็นเหมือนกิมมิคของการท่องเที่ยวเท่านั้น ในความเป็นจริงแทบจะไม่มีใครมีช้างอยู่บ้านเลย มันโอกาสน้อยมากๆที่จะเจอคนเลี้ยงช้างไว้ที่บ้าน นั่นเป็นสิ่งที่ผมก็เข้าใจผิดด้วยเช่นกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ยังมีหลากหลายหัวข้อให้เลือกรับชมต่อนะครับ สามารถเลือกรับชมต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ